สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in นะคะ อัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงประจำวันกับกระแสต่างประเทศกันนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงนุสแซมมาซราอุย หลังจากที่เจ้าตัวนั้นต้องถอนตัวจากแคมป์ทีมชาติโมร็อกโก ก่อนหน้านี้ค่ะมีความกังวลกันว่าเขาเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ แต่ว่าล่าสุดสื่อต่างประเทศเนี่ยมีการรายงานตรงกันแล้วว่าทางมาซราอุยเนี่ยได้มีการเข้ารับการผ่าตัดเล็กตามขั้นตอนการรักษาอาการใจสั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอาการที่หัวใจเต้นแรงหรือว่าเต้นผิดจังหวะเนี่ย ทางแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับสโมสร manchester united นะคะมีการเผยกับทาง ESPN ว่ามันเป็นอาการที่พบเห็นได้ค่อนข้างบ่อย แล้วการผ่าตัดในครั้งนี้ถือว่าเป็นการผ่าตัดเล็ก ไม่ใช่สถานการณ์ฉุกเฉินก็คือเหมือนเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนด้วย แล้วก็การพักฟื้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์หน่อยนะคะ คือทางมาซราอุยเองเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งของเกมที่แมนยูเสมอกับแอสตันวิลล่า0-0เนาะตอนนั้นแล้วก็ ในการถอนตัวเนี่ยก็เป็นการถอนตัวมาเพื่อที่จะไม่ให้อาการมันรุนแรง ก็เป็นการป้องกันไว้ก่อนนั่นเอง จริงๆ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่มาซราอุยมีอาการหัวใจไม่ปกติ เพราะว่าในช่วงต้นปี 2023 ตอนนั้นยังอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกอยู่ แล้วก็เป็นช่วงที่ แข่งขันฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ตอนนั้นมันเป็นอาการข้างเคียงจากการติดโควิดนะคะ แล้วก็ทำให้เขานั้นรู้สึกหัวใจเต้นผิดปกติในช่วงที่พักหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ ซึ่งตอนนั้นบาเยิร์นมิวนิกนะคะก็มีการแถลงการว่าตัวมาซราอุยนั้นมีอาการเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเล็กน้อย แล้วก็ตรวจพบในการทดสอบสมรรถภาพร่างกายตามปกติ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ค่ะอาการป่วยพวกนี้ manchester united ก็รับทราบถึงประวัติที่เขามีมาอยู่แล้วนะคะก่อนที่จะย้ายมาแต่ว่าตามรายงานของ ESPN เขาบอกว่าไออาการที่เกิดขึ้นในช่วงฟุตบอลโลกกับอาการที่หัวใจเต้นผิดปกติที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นคนละอาการกัน ยังไงก็ให้มาซราอุยนะคะกลับมาหายเร็วๆแล้วกันเพราะเขาบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาพักฟื้นหน่อยแต่ว่าการผ่าตัดไม่ได้น่ากังวลอะไรนะคะอ่ะตอนนี้มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเข้ามากันเรื่อยๆ น่าจะเป็นปัญหาให้กับทางฝั่งของเอริกเทนฮากต้องแก้กันหลังจากที่พักเบรกฟีฟ่ากลับมานะคะ ในตำแหน่งแบ็คขวาเองตอนนี้เราโยกดาโลไปเล่นฝั่งซ้าย แล้วมาซราอุยก็รับผิดชอบในหน้าที่นี้ไป ทีนี้ต้องรอดูว่าพักเบรกทีมชาติแล้วลุคชอซ้ายธรรมชาติที่เรามีนั้นจะพร้อมสำหรับการลงเล่นหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นมันก็จะลงตัวตรงที่ว่าโยกดาโลกลับไปเล่นขวาได้ แต่ถ้าลุคชอยังไม่พร้อมเนี่ยก็คงต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงเอามาร์ติเนสไปเล่นซ้ายแบบที่เคยเล่นหรือเปล่า แล้วก็อาดาโลกลับมาเล่นขวาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเซนเตอร์เนี่ยก็จะมีที่เหลืออยู่มีเดลิกมีมาร์ติเนสแล้วก็วิกตอร์ลินเดเลิฟนะคะ ส่วนในรายอื่นๆเนี่ยอามัดเดียโลก็เจ็บไปเหมือนกันนะคะ มีการถอนตัวจากแคมป์ทีมชาติไปเป็นที่เรียบร้อย การ์นาโช คอบบี้เมนูนะคะ อย่างที่ได้รายงานไปรวมไปถึงแฮร์รี่ แม็คไกวร์ด้วยทีนี้พูดถึงทีมชาติอังกฤษนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่าแข่งขันยูฟ่าเนชั่นส์ลีกไปเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นการคุมทีมของลีคลาสลีซึ่งเป็นกุนซือรักษาการนะคะ ปรากฏว่าอังกฤษเล่นที่เวมบลีย์แล้วก็เป็นการพ่ายคาบ้านต่อกรีซไป1-2 และในเชนลีกกลุ่ม B นี้นะคะ ก็ทำให้กรีซนั้นรั้งจ่าฝูงกับการมี 9 คะแนนค่ะ ส่วนทางทีมชาติอังกฤษเนี่ยอยู่อันดับ 2 มี 6 แต้มนะคะ ก็ประตูของกรีซในเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่พวกเขาสามารถยิงได้ที่เวมบลีย์กุนซืออย่างลิคลาสลีเขาก็บอกว่าเกมนี้มันก็เป็นรองในหลาย ๆ เรื่องเลยทีเดียว เป็นเกมที่ค่อนข้างน่าผิดหวังนะคะ เหมือนกับเขาพยายามที่จะทำสิ่งที่มันแตกต่างออกไป แล้วก็พยายามเน้นเกมแดนกลางก็ทดลองหลาย ๆ อย่างในการซ้อมแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่เป็นผล แต่ว่าอังกฤษเองเดี๋ยวจะมีโปรแกรมนะคะ ไปเจอกับฟินแลนด์ ก็เป็นเกมเยือนเนาะวันที่ 13 ตุลาคมนี้นะคะ ต้องลองดูว่าทีมชาติอังกฤษนั้น พอลงมาเล่นถ้วยนี้แล้วเนี่ยผลงานจะเป็นยังไงภายใต้การคุมทีมของกุนซือรักษาการ เพราะว่าดูเหมือนสถานการณ์ก็อังกฤษเนี่ยในยุคของแกเรธ เซาเกตเองเนี่ยก็เหมือนแบบพาทีมไปใกล้เคียงกับการที่จะคว้าแชมป์เข้าไปในรอบลึกๆ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แชมป์สักทีจนแยกทางกันไปนะคะ แต่ว่าลีคาสลีเองเนี่ยตอนแรกเขากำลังคิดกันอยู่ว่าพิจารณาในช่วงนี้ถ้าผลงานดีก็อาจจะได้เลื่อนขึ้นไปคุมแบบเป็นถาวรหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการประเดิมของเจ้าตัวที่อาจจะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ ในขณะที่พูดถึงกุนซือคนเก่าอย่างเซาเกตกันสักหน่อยก็มีกระแสข่าวเชื่อมโยงกับ manchester united อยู่เนาะกับการ จะเข้ามาทำหน้าที่แทนเอริกเทนฮากนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่าจะยังไม่รับงานกุนซือในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนอย่างน้อยก็ต้องพัก 1 ปี แล้วก็จะไม่รับงานคุมทีมชาติใดด้วย ก็เหมือนกับว่าตอนนี้เขาก็คงอยากจะไป พักชาร์จร่างกายจิตใจ เพราะว่าเวลารับหน้าที่โดยเฉพาะคุมทีมชาติอังกฤษที่มาพร้อมกับความกดดันแล้วก็ความคาดหวังนะมันก็คงจะเครียดน่าดูเลยนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่างานต่อไปเนี่ยถ้าหากว่าเขาจะรับเองเนี่ยเขาก็คงจะต้องเรียกว่าไม่รีบร้อน แต่ก็ไม่ปิดกั้นโอกาสที่จะรับงานที่แตกต่างไปจากเดิมนะคะ คงต้องคิดเยอะๆหน่อยสำหรับการที่จะกลับมาทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่า เซาเกตกับแมนยูนะช่วงเวลานี้ไม่ใช่แน่นอนนะคะ ทุกคนยังไงก็รอดูผลงานของเทนฮากกันไปก่อนว่าพอถึงช่วงธันวาคมแล้วเดี๋ยวโปรแกรมมันจะค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆธันวาจะมีโปรแกรมเจอกับซิตี้ด้วยว่าเทนฮากจะยังอยู่รอดหรือเปล่าค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย